สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มาพบมาพ้อกับผู้สาวขาเลาะอีกแล้ว ผู้บ่าวไทยพาเลาะค่ะ วันนี้ตีอยู่ที่อำเภอปักธงชัยนะคะ ปักธงชัยหรือปะธงชัย น่าจะเป็นปักธงชัยมากกว่าเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่าน นั่นแหละค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โคราช หรือว่านครราชสีมา ถนนหมายเลข 304 รู้ไหมคะ อำเภอนี้ก่อนจะไปที่เพิ่นเรียกว่าเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่วังน้ำเขียวเนาะ จะลงเขาปักนะคะทุกคน แต่ยังไม่ทันได้ลงเขาปักนะคะ ก่อนจะลงนะคะทุกคน ตีจะพามาดูนี่ค่ะ สุดมาก สุดที่สุดนะคะทุกคน บอกได้เลยว่าตีเองแทบร้องไห้เลยนะ วันนี้ที่นี่ตีมาเนี่ย เพราะอะไร ตีพูดแล้วพูดอีก ย้ำแล้วย้ำอีกกับแฟนตีนะว่ามาถูกทางไหมเนาะ แต่ก่อนที่ตีมาครั้ง เคยมาแล้วครั้งหนึ่งหรือสองครั้งถ้าตีจำไม่ผิดนะ ประมาณสักสองครั้งแหละที่ผ่านมาทางนี้ จุดนี้ถนนเส้นนี้นะคะ จุดเนี้ยคือยังทำไม่เสร็จนะคะ ตอนนั้นยังไม่เสร็จ อันนี้ยังก่อสร้างกันอยู่นะคะ มีรถเกรดรถอะไรทำกันเยอะมากนะคะ คนก็กำลังทำการก่อสร้าง แต่ตอนนี้แล้วเสร็จแล้วค่ะทุกคน บอกได้เลยว่ามันว้าวมากๆค่ะทุกคน ว้าวสุดๆนะคะ ขนาดว่าตรงที่เส้นรอบนอกเมืองโคราชก็ยังว่าใหญ่แล้ว ตรงนี้อีกบอกได้เลยว่ายิ่งสับสนวุ่นวายนะคะทุกคน คนไทยนี่เก่งมากนะคะ ไปถูกเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ตีบอกได้เลยว่าถนนจุดนี้ ตีกับแฟนตีอะหลงนะคะ หลง <laughs> ตีย้ำแล้วย้ำอีกว่าไปถูกทางไหม ตีถามแฟนตีนะ ดูค่ะทุกคน ความยิ่งใหญ่ ความอลังการ นี่คือความเป็นจริงนะคะทุกคน ดูค่ะ ถนนกี่เส้นนะคะ ยิ่งกว่าใยแมงมุมซะอีกนะคะทุกคน ไปถูกได้ไงอ่ะ เชื่อเลยว่าใครที่ไปถูกตีว่าเก่งมาก และใครที่มาครั้งแรกที่ไปถูกอ่ะ ตีว่าเก่งสุดๆนะ ขนาดแฟนตีอ่ะเป็นคนไทยนะคะ พี่ๆ FC ท่าน ขนาดแฟนตีเป็นคนไทยนะยังไปไม่ถูก พาตีหลง บอกได้เลย ถ้าหลงแล้ว เรียกว่าขึ้นทางผิดชีวิตเปลี่ยน ไม่ใช่ชีวิตเปลี่ยนค่ะ พี่ๆ FC ท่าน เส้นทางเปลี่ยนค่ะ เส้นทางเปลี่ยน กว่าจะกลับถูกทางได้นะคะทุกคน เรียกว่าเสียเวลาไหม เรียกว่าเสียเวลาค่ะ แต่ตีชอบนะคะ ชอบอะไร เพราะว่าได้เห็นถึงความแปลกใหม่ ได้เห็นถึงความสวยงาม ได้เห็นถึงความเจริญ ได้เห็นถึงการพัฒนาของถนนทางไทย ที่เพิ่นพัฒนาไม่เคยหยุดยั้งจริงๆอ่ะ มันแบบ โอ้ย สุดจะพูดนะคะทุกคน สุดจะพูด สุดจะเล่าให้ฟังเลยค่ะ ให้คลิปมันเล่าให้ฟังก็แล้วกัน ให้ภาพมันฟ้องนะคะทุกคน บอกได้เลยว่า ตีมาเห็นถนนจุดนี้ ตีถึงกับอึ้งเลยค่ะทุกคน พูดไม่ออก พูดแบบ แบบจินตนาการไม่ถูกอ่ะ แต่ก่อนยังสร้างไม่เสร็จก็ว่าใหญ่แล้ว อลังการแล้ว พอสร้างเสร็จพี่ๆ FC เอ้ย ตีบอกได้เลยว่า ไปไม่ถูกนะคะ ตีกับแฟนตีหลงอยู่นี่สองรอบนะคะทุกคน สองรอบหรือสองทางแล้วค่ะทุกคน กลับมาตรงนี้แล้วเนาะ ต้องกลับไปอีกฟากนึงนะคะ แล้วก็ลงไปอีก โอ้ย กว่าจะกลับมาถูกทางนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน นั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม มันจะมีป้ายบอก ขนาดมีป้ายบอกก็ยังไปไม่ถูกนะคะทุกคน ดูค่ะ จะไปเส้นไหน เอา เรียกเอา จะไปเส้นไหน ไปเส้นซ้ายเส้นขวาเนี่ยค่ะทุกคน ดูอะค่ะ โอ้โห บอกได้เลยว่าสุดยอดนะคะ สุดยอดมาก ว่าเป็นเส้นข้าวปุ้นหรือว่าขนมเส้นนะ มันก็แบบมันสางกันยิ่งกว่าใยแมงมุมอีกนะคะทุกคน ใยแมงมุมนี่สลับซับซ้อนนะคะทุกคน สลับซับซ้อนไม่รู้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหน ดูค่ะข้างล่าง อุ้ย สะออนนะคะทุกคน ข้างบนก็ไม่รู้ว่าเส้นไปเส้นกลับนะคะ ตีถามแฟนตีนี้ย้ำแล้วย้ำอีกว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะคะ ดูไปถูกทางหรือยัง ตีกลัวจะไปทางกลับรถเขาอะค่ะทุกคน คือเราไปแล้วเขาจะมาอย่างเงี้ยค่ะ ตีกลัวมากนะคะ โอ้โห ยอมรับเลยว่าคนไทยเพิ่นสร้างได้สร้างดีสร้างเก่งมากๆนะคะทุกคน สลับซับซ้อนเส้นถนนนะไม่ใช่ธรรมดานะคะ ไม่รู้กี่เส้นนะคะ ไม่รู้กี่เส้น ไม่รู้กี่สายค่ะทุกคน ดูเอาค่ะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะ ถนนเมืองไทยนะคะ โอ้โห ยอมรับเลยว่าใครไปถูกมาครั้งแรก ใครไปถูกถือว่าเก่งมากๆนะคะทุกคน ดูค่ะ ไม่รู้ว่าจะออกซอยไหน ไม่รู้จะเข้าเส้นไหน ออกเส้นไหนเลยนะคะ โอ้ย ยอมรับเลยว่าคนไทยเพิ่นสร้างได้ยังไง ออกแบบมาได้ยังไงนะคะทุกคน โอ้โห สุดยอดจริงๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้ถูกเลยนะ เห็นแล้วบอกได้เลยว่าปากบ่ออกนะคะทุกคน <laughs> ดูค่ะ ถนนนี้เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ เพิ่งสร้างเสร็จ ตีมารีวิวคราวก่อน ตีก็จำไม่ได้ว่ากี่เดือนแล้วนะคะทุกคน ก็ไม่ถึงปีหรอกค่ะเนาะ ตอนนั้นเพิ่งคือสร้างยังไม่เสร็จ ข้างล่างยังมีการก่อสร้าง จะใช้ได้บางเส้นนะคะ ใช้ได้บางเส้นบางสาย วันนี้เพิ่นเปิดใช้แล้วนะคะ เปิดใช้ทุกเส้นทุกสายเลยนะคะ โอ้โห วุ่นวายน่าดูเลยค่ะทุกคน วุ่นวายน่าดู เพราะว่าไม่รู้จะไปเส้นไหนนะคะ ทั้งสลับซับซ้อนกันเป็นอย่างมาก แต่ยอมรับว่าคนไทยเพิ่นขับรถนี่เก่งมากนะ เพิ่นไปถูกได้ยังไงอะ ครั้งแรกนะ ตีมาครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 3 ที่ 4 แล้ว แต่ว่าที่ผ่านมาคือเพิ่นยังสร้างไม่เสร็จไงนะคะทุกคน ตอนนี้เพิ่นสร้างเสร็จแล้วนะคะทุกคน โอ้ย ยอมรับถนนเมืองไทย นี่คืออยู่ต่างจังหวัดนะ ที่นี่คืออำเภอปักธงชัยนะคะทุกคน ที่นี่คืออำเภอปักธงชัย อยู่ที่โคราชหรือว่านครราชสีมานะคะ ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่า ข้างล่างอ่ะเป็นถนนหมายเลข 304 นะคะ มุ่งหน้าผ่านอำเภอวังน้ำเขียว มุ่งหน้าไปกบินทร์บุรีอะไรนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ ออกไปทะลงทะเลได้หมดละค่ะ มาเส้นนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทะลุไปออกเส้นไหนนะคะ มันเยอะมากอะค่ะทุกคนเลือกไม่ถูกเลยค่ะทุกคนเลือกไปไม่ถูกตีกลัวอย่างเดียวคือกลัวไปกลับทางเพิ่นนะคะ <laughs> ย้ำแล้วย้ำอีกกับแฟนว่ามาถูกทางแน่นะคะทุกคนแฟนว่าถูกถูกแต่ว่าไม่ถูกทางที่เราจะไปนะคะ มาถูกนะเส้นนี้มันไปถูกแต่ว่าไม่ได้ถูกทางที่เราจะไปต้องไปหาเส้นที่เราถูกทางโอ้ยเป็นตาสะออนพี่ๆ FC ทุกท่านดูค่ะ นี่คือถนนต่างจังหวัดนะคะ โอ้โหไม่รู้เส้นไหนไปเส้นไหนนะคะทุกคนใครไปถูกถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะโอ้โห โอ้โหสลับซับซ้อนยิ่งกว่าเขาวงกตอีกนะคะ เส้นไหนเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปทะลุตรงไหนอีกนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะโอ้โหมันสุดยอดมากเลยนะคะ พูดไม่ถูกค่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะเห็นความยิ่งใหญ่และอลังการชมบรรยากาศบนถนนอยู่ที่ อำเภอปักธงชัยโคราชหรือว่านครราชสีมา ถ้าพูดถึงโคราชนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองนะคะที่มีเป้าหมายในอนาคตอาจจะเป็นเมืองหลวงแห่งที่สองของไทยเนาะโอ้โหไม่ธรรมดานะคะทุกคนไม่ธรรมดาจริงการพัฒนาอยู่ที่โคราชไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างอุโมงค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างอุโมงค์ลอดข้ามแยกนะคะ ทุกคน ซึ่งในตัวเมืองโคราชนี้เพิ่นจะ แบ่งออกเป็นสองจุดเนาะในการก่อสร้างนะคะ ก็น่าจะ คืบหน้าไปเยอะแล้วล่ะค่ะ ไว้มีโอกาสแล้วตีจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ วันนี้ตีก็ได้อัปเดตไว้อยู่ค่ะ ทุกคนได้ถ่ายภาพไว้อยู่เดี๋ยววันหลังจะลงความคืบหน้าในการก่อสร้างเส้นทางแบบเรียกว่าการขุดเจาะอุโมงค์ก็แล้วกันนะดูค่ะทุกคน ยอมรับเลยว่าสุดยอดจริงๆนะคะ ถนนเมืองไทย โอ้โห ตีบอกได้เลยว่าใครได้เห็นเป็นอันตะลึงนะคะ คนไทยไม่ธรรมดาจริงๆ ถนนเมืองไทยพัฒนาไม่เคยหยุดนะคะ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะคะ ทุกคน ถนนเส้นเก่าแต่ทำใหม่นะคะ ถนนเส้นเก่าแต่ปรับปรุงใหม่ขยายใหม่ เพิ่มเติมใหม่หลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ถนนเส้นนี้ยังเป็นถนนสายหลักนะคะ ที่เพิ่นเรียกว่าที่มีรถนะคะ รถไม่ว่าจะเป็นรถขนส่งสินค้ารถใหญ่ๆนี่วิ่งเยอะมากนะคะ เป็นถนนสายหลักที่ไปถึงเพิ่นเรียกว่าอะไรท่าเรือนะคะท่าเรือถ้าพูดถึงท่าเรือนี่ก็จะเป็นท่าเรือเป็นจุดที่ มี ของหรือว่ามีเพื่อเรียกว่าสินค้าเยอะๆอะค่ะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นท่าเรืออยู่ที่ชลบุรีไปชลบุรีก็ไปได้นะคะเส้นนี้ไปชลบุรีนั่นแหละค่ะก็ตีก็เคยไปแล้วเนาะตอนนั้นตีก็เอามอเตอร์ไซค์ไปกับแฟนละค่ะโอ้ยเลาะชลบุรีทะลุออกพัทยาไประยองเลยนะคะทุกคนไม่ได้ไปเลยนะคะไประยองค่ะนั่นแหละค่ะก็กลับออกมาเหมือนเดิมแล้วมาเส้นนี้แหละค่ะแต่ตอนนั้นเพื่อนยังสร้างไม่เสร็จเพื่อนกำลังกันทำการก่อสร้างกันอยู่นะคะตอนนั้นเนาะนั่นแหละค่ะตีก็อัปเดตมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอมาเห็นจริงๆจังๆพอมาเห็นความสำเร็จแล้วพี่เอ้ยพี่ๆคนไทยบอกได้เลยว่าสุดมากนะคะอลังการมากใหญ่มากและก็ยุ่งเหยิงมากไม่ยุ่งเหยิงอะไรเพราะถนนมันใหญ่มากจริงๆยุ่งมากเพราะว่ามันหลายเส้นนะคะทุกคนไม่รู้จะไปเส้นไหนให้ถูกนะคะแต่ตอนนี้ดูค่ะวงแหวนนะคะข้างๆดูค่ะถนนแยกออกเป็น2เส้น3เส้น4เส้น5เส้นไปโอ้ยว่าพูดมาแล้วก็ปวดหัวค่ะทุกคนไม่รู้ว่าจะไปทางไหนให้ถูกต้องนะคะแต่ก็มีป้ายค่ะเพราะว่านะคะเพิ่นเรียกว่าอำเภอขามเอ้าอำเภอขามทะเลสอก็ไปทางนี้ได้ดูค่ะทุกคนโอ้ยสุดยิ่งใหญ่และสุดอลังการใครได้เห็นบอกได้เลยว่าเป็นอันตะลึงนะคะถนนเส้นนี้ตีบอกว่าตีปวดหัวแทนเลยนะคะ <laughs> อะไรเพราะว่าตีกลัวไปผิดทางอย่างที่ตีบอกนั่นละกลัวไปผิดทางนะคะอันนี้ถ้ามาเส้นนี้นี่ด้วยความมั่นใจคือเส้นนี้เป็นถนนหมายเลข304ที่ตีวิ่งอยู่เนี่ยทะลุไปถึงอำเภอวังน้ำเขียวนะคะอำเภอวังน้ำเขียวผ่านเขาเพื่อเรียกว่ามีเขาปักเนาะเขาปักลงไปแล้วก็เป็นอำเภอวังน้ำเขียวแล้วก็จะทะลุออกไปจุดที่เรียกว่าอุโมงค์ทับลานนะคะอุโมงค์ทับลานเป็นอุโมงค์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้สัตว์เดินข้ามนะคะนั่นแหละค่ะนี่ยอมรับว่าคนไทยเพิ่นทำอะไรก็แบบสร้างเพื่อความสะดวกสบายจริงๆนะคะสร้างหนึ่งคำนึงถึงความปลอดภัยทั้งคนและสัตว์นะคะทุกคนเพราะว่าจุดนั้นเป็นจุดอุโมงค์ที่เชื่อมต่อผืนป่าเนาะผืนป่าเขาเรียกว่าป่าเขาใหญ่กับป่าอะไรนั่นแหละค่ะแถวนั้นจะมีบรรยากาศดีมากๆนะคะแถวนั้นนะคะถนนอุ้ยถนนนะคะทำใหม่เสร็จๆหมาดๆเดี๋ยวมีโอกาสนะคะตีจะตั้งใจมารีวิวนะคะทุกเส้นนะคะทุกคนตีจะตั้งใจมารีวิวทุกเส้นอยู่ที่นี่นะคะว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนเส้นไหนไปไหนนะคะวันนี้มีโอกาสน้อยเนาะวันนี้มีโอกาสน้อยเพราะถ้าไม่หลงก็คงไม่ได้ถ่ายรีวิวให้พี่ๆ FC ดูนะอันนี้คือหลงนะคะทุกคนไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะคะคือหลงแล้วก็อยากถ่ายเก็บภาพให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะคะแต่ตีตั้งใจจะมุ่งหน้าไปที่วังน้ำเขียวเนาะ ไปที่กบินทร์บุรีนะคะ พอดีแฟนมีธุระอยู่ที่นั่นนะคะ แฟนมีธุระอยู่ที่นั่น ตีก็เลยว่า เออ มาแล้วก็อย่าให้เสียเที่ยว มาแล้วก็อย่าให้เสียเปล่า ได้ภาพได้อะไรมาฝากพี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันหน่อยก็ยังดีนะคะ ว่าเส้นทางเดี๋ยวนี้เส้นทางอยู่ที่เมืองไทย แต่ละเส้นแต่ละสายมีการพัฒนาไม่หยุดและมีความเจริญเข้าถึงทุกพื้นที่จริงๆนะคะ ดูค่ะ ถนนเส้นนี้แต่ก่อนก็กำลังสร้าง เดี๋ยวนี้กลายเป็นถนนที่วิ่งได้สะดวกสบายมากๆแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน มาถึงจุดนี้ เราก็ชมบรรยากาศบนท้องถนนหมายเลข 304 มุ่งหน้าสู่วังน้ำเขียวกันเนาะ แล้วค่ะ จะมีบรรยากาศอย่างไร แต่บอกได้เลยว่าต้นไม้สีเขียวขจีมากนะคะ ขนาดหน้าแล้งนะคะทุกคน ขนาดหน้าแล้ง วันนี้ไม่รู้ว่าจะเจอฝนไหม เห็นข่าวพยากรณ์อากาศเพิ่นบอกว่าวันนี้ฝนจะตกช่วงบ่ายนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเจอฝนหรือไม่นะคะ ถ้ามีโอกาสถ้าไม่ค่ำก็ว่าจะลัดออกสู่เขาใหญ่นะคะทุกคน ถ้าไม่ค่ำจากที่แฟนทำธุระเสร็จเรียบร้อย ถ้าไม่ค่ำแล้ว ว่าจะลัดออกทางเขาใหญ่เนาะ เพื่อจะให้ไปถ่ายภาพรีวิวเส้นทางเขาใหญ่ บรรยากาศธรรมชาติสวยๆงามๆทางเขาใหญ่อีกนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ชมบรรยากาศบนท้องถนนหมายเลข 304 กันไปเรื่อยๆนะคะ ว่าคลิปนี้จะยาวนิดนึงนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า